วัสดีจ้าฮัลโหลตายเก้าหกกำเนิดเช้าทุ่งชอยจี้เพ วันนี้จะมาผัดผักบุ้งกับแคบหมูนะคะ แคบหมูจ้าซื้อแคบหมูมาก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีนะคะก็เลยมาผัด อ่าผักบุ้งดีกว่าจ้าแคบหมู จ้าจุ้ยเพ กระเทียมสับพริกสองเม็ดกลัวจะเผ็ดนะคะ ซุยยงหลากจิ้วเหลืองรับ ทุ่งชอยสายก้อนแจงละผักบุ้งล้างสะอาดแล้วนะคะเรามาทำกันเลยจ้า อ่าพริกกับกระเทียมซุยยงหลากจิ้วฟองหน่อย ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่ผักบุ้งลงไปฟองที่ต้มซอยเลยค่ะ 炒通菜一定要大火啊！大火嚟炒啊！ผัดผักบุ้งเนี่ยไฟต้องแรงนะคะ ไฟต้องแรง จากนั้นเราจะมาใส่เต้าเจี้ยวหลอกที่ซิ้วๆเต่าปันเจิง ใส่กำโต้อ่ะ ใส่นิดเดียวนะคะใส่ประมาณครึ่งช้อนชา ซิ้วๆยูโร ใส่ น้ำปลานิดหน่อยไม่ใส่เยอะนะคะ ซิ้วๆโหยาว 落啲糖，ใส่ซอสหอยเข้าไปแล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป 少少豉油，ใส่ซีอิ๊วเข้าไปนิดหน่อยนะคะ จากนั้นแล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเลยแคบหมู 放一啲炸豬皮落去。放嗰啲炸豬皮落去一齊炒，ใส่แคบหมูเข้าไปเลยจ้า ใส่น้ำไปนิดนึงฟองที่สวยๆเลยนะ ใส่น้ำไปนิดนึงจ้าน้ำนิดหน่อยนะคะ 放啲啲水落去。俾佢索啲汁。แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆจ้า เสร็จแล้วค่ะใส่จานได้เลยนะคะ ฟักเสริมตีบ ตักใส่จานได้เลย ผักบุ้งผัดแคบหมู อร่อยอร่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะง่ายๆจ้า กับข้าวง่ายๆนะคะ กับข้าวง่ายๆจ้า ก้าวตีมแล้วตายก้าต้อแจตายก้าสาวไทย